สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชามองบนนะคะ วันนี้ณิชาจะพาไปดูเบื้องหลังจากที่ณิชาเคยทำทั้งหมดเลยค่ะ จากใน Facebook และ YouTube ไปดูกันเลยค่ะ 80 ใช่ไหมคะ
ครับ
84 แล้วค่ะ ตอนนี้จะใส่อะไรนะ
ต่อไปเราใส่อะไรครับ
Bakery sugar 1ช้อนโต๊ะค่ะแต่ตอนนี้คัน มันหอมอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ณิชา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ณิชามองบน
วันนี้ทำอะไรครับ
ทำ ไม่รู้ คือปังและ
รสอะไร
ฟักทอง
ครับ แล้วตวงมาแล้ว
มันควรจะต้องแบบ
ไม่ต้องค่ะนั่นสเต็กค่ะ
ควรจะ
กินแล้วก็มีประโยชน์เพราะว่าฟักทองมีวิตามินอะไรรู้เปล่า มีทองมี
ส่วนผสมของแอลมอนด์มันต้องอร่อยที่สุดตั้งแต่กินมาแน่ๆมันเป็นก่อน
เพราะว่าอะไรคะ
after you after you after you สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ณิชามองบน ใช่
แป้งทั้งสองส่วนให้เข้ากันดี
ผสมไปมองบนไป ตอนนี้เดี๋ยวเราจะผสมแป้งนะคะเราไปเปลี่ยนหมวกแล้วก็ผ้ากันเปื้อนมาอีกแล้ว
อิหยังวะ
โอ้ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำโอริโอชีส
ทอง
วันนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะ
วันนี้จะทำขนมอะไรครับณิชา
เป็นขนมปัง ขนมปังเลยนะ ขนมปังช็อกโกแลต ลืมอีกแล้ว เราจะมาทำโชกุปังช็อกโกแลตไส้ไข่เค็มค่ะ เดี๋ยววันนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรา ก็ และสุด แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันนวด สวัสดีค่ะพบกับช่องณิชามองบนนะคะวันนี้จะมาทำ ตอนนี้นะคะก็จะมาเปิดอาหารเช้ากันนะคะ เราต้องไปเอาใหม่เอาใหม่
พอเมื่อไหร่เริ่มได้เลย
ทำไมอ่ะ
เอาก็ป๊าป๊าถ่ายไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปตัดเอา
เอาใหม่
เดี๋ยวดิ
โอเคขอตั้งสติ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ เอาใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนึ่งวันกับณิชาวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนเอาใหม่ เป็นยังไงกับ
อิหยังวะ
เอาใหม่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 
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เฮ้ยมันติดเยอะเนี่ย
อะไรหมากินหมา
ต้อง เชฟนิชาเอาออกมา
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเบื้องหลังของณิชา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ